ก้านกล้วย งอหาไผ งอหาใครงอหาใคร ว่าน้องกับน้ำกลนอ้าย ก้านกล้วยกับงอ น้องกับน้ำกลนเอาลงไป <laughs> แก้วตาเอ้ย งอหาแม่ติแม่คือยืนกินหญ้าเห็นอยู่ ยามมื้อแลง อากาศดีๆจ้า พองกินหญ้าพองงอจ้างงอหาไผได้อยู่น้ำกันครบเด้ แก้วตา อยู่น้ำกันครบแต่กะงอ เจ้าก้านกล้วย เป็นบ่าวแล้ว สูงก็อ้ายแล้ว <laughs> อ้ายกับน้องนะยืนอยู่น้ำกันนั่นอ้ายกับน้องนะน้องสูงก็แล้ว ก้านกล้วยปีหนึ่งเดือนนะคะ พี่สาวสองปีแล้วนะคะ <laughs> พี่สาวมีลูกแล้วเด้ ก้านกล้วยสูงแล้วเลี่ยมเลี่ยมอ้ายแล้วเลี่ยมอ้ายแล้ว ก้านกล้วยเด็กโคงนะคะ สูงกว่าพี่สูงกว่าพี่สาวแล้ว เด็กโขงของเราสูงกว่าแล้วท้ายสูงกว่าแล้ว เลี่ยมกันเลย เลี่ยมกันให้เห็นเห็นเลย ว่าก้านกล้วยสูงก็อ้าย ก้านกล้วยเด็กโขง อนาคตพ่อพันธุ์ของดงทองฟาร์มนะคะ เจ้าก้านกล้วยวันนี้เราพาดูเจ้าก้านกล้วย อนาคตพ่อพันธุ์ สองหนุ่มสองมุมสองหนุ่มสองมุม ค่ำแล้วยามมื้อแลงอากาศดีๆ พาดูเด็กๆเนี่ย <laughs> ไปดมน้องน้องหันมาหยอก น้องหันมาหยอกน้องใบตองนะคะตัวนี้คือน้องสุดท้องใบตองของเรา น้องใบตองน่ารักนิสัยน่ารักขี้อ้อน นิสัยดีค่ะ ขี้เล่นน่ารักขี้อ้อนที่สุดเลย ถ้าเราเข้าใกล้ก็จะมาอ้อนมาเล่นด้วยนะ นะพอพูดก็หันหน้ามาเลย <laughs> ใบตอง พอพูดก็หันหน้ามาเลย อยากแน่งามใจอย่าเห็นน้อง แม่งามใจอย่าทำน้อง ดูดูดู ล่าเริงแจ่มใสขี้อ้อนนะคะ น้องใบตองน่ารักมาก ใบตองจ๋าใบตอง น้องสุดท้องนะคะ ค่ะ ว่าคะแนน <laughs> หัวมีแต่ขี้ต้มมาหยอกแม่ได้บาทนี่ หัวหนูมีแต่ขี้โคลนนะลูก เอามาถุยแม่ <laughs> เขาชอบหยอกค่ะ เขาเป็นควายขี้เล่น ขี้อ้อนที่หนึ่งเลย ใช่ไหมใบตอง อย่ากวนกันนะ อย่ากวนกันเด้อ ถ่ายความน่ารักเด็กๆให้ดูค่ะ เจอกันไม่ได้เลยเนาะ ตัวเล็ก แน่งามใจอย่าเห็ดน้อง